我们的世界正面临气候变化。每个人可能都听说过全球变暖、污染或塑料垃圾问题，但这不仅仅是一个与我们无关的遥远话题，它已经发生了，而且我们每个人都在其中扮演了角色。
According to data from the United Nations (U N), climate change has impacted the lives and well-being of people around the world. This includes more severe natural disasters, rising global temperatures, and the depletion of natural resources. However, we can change these circumstances with the power of the new generation.
Setiap tindakan kita memberi kesan kepada dunia, walaupun sekecil mana sekalipun. Jika kita bekerjasama dan mula berubah hari ini, masa depan yang lebih baik pasti boleh dicapai.
มหาวิทยาลัยของเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การใช้ขวดน้ำ ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก เพื่อลดมลพิษทางอากาศ และการขับขี่ยานพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับรั้วสีบลูของเราค่ะ
เอส ดี จี ข้อที่ สิบห้า ปกป้อง ฟื้นฟู และสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน เอส ดี จี ข้อที่ สิบสอง สร้างหลักประกันให้มีแบบแผนการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน เอส ดี จี ข้อที่ สิบสาม ปฏิบัติการอย่างเร่งด่วนเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและผลกระทบที่เกิดขึ้น เอส ดี จี ข้อที่ สิบเอ็ด ทำให้เมืองและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มีความครอบคลุมปลอดภัยยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงและยั่งยืน
เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ รอบตัวเรา ลดละเลิกการใช้ภาชนะที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง คัดแยกขยะรีไซเคิลอย่างถูกวิธี ใช้ยานพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สนับสนุนสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
قوة الشباب يمكنها تغيير العالم، فقد ابدأ من نفسك. كن جزءا من التنمية المستدامة من أجل الأرض ومن أجل مستقبلنا جميعا إن شاء الله.